ยินดีต้อนรับสู่ ชีวิตของ ไอ้พวกก้อนเนื้อหน้าขน ที่ตอนนี้กำลัง ตะกะ ตะกละมูมาม มันเป็นเครื่องบดหญ้าที่ มีประสิทธิภาพสูงพอสมควร พวกมันสามารถบดหญ้าได้ทุกที่ทุกเวลา นะ ไม่ว่า จะเกิดอะไรขึ้นมันก็จะบดหญ้าอย่างเดียว โดยที่ไม่สนเลยว่า หวยมันจะออกอะไรนะ ให้ตายสิ พวกมันยังคงตั้งหน้าตั้งตาที่จะบดหญ้าต่อไป ราวกับว่ามันเกิดมาเพื่อที่จะทำสิ่งนี้ นะ แน่นอนว่าประสบความสำเร็จมาแล้วหลายครั้งหลายครา การสแต็กหญ้าของมันก็จะรกรุงรังอย่างที่เห็นนะ ใครที่ดูแลไอ้พวกนี้ก็ต้อง มาคอยเก็บกวาดเช็ดถูเยี่ยงทาสนะ นี่ เห็นนะ มันไม่สนใจด้วยซ้ำว่าเราจะเหนื่อยหรือเปล่า มันไม่สนใจด้วยซ้ำว่าเราจะเต็มใจทำให้มันหรือเปล่า ขอเพียงให้ได้สแต็กหญ้า มันก็จะ ตายตาหลับนะ ให้ตายสิ พวกมันยังคงตั้งหน้าตั้งตาที่จะบดหญ้าต่อไป นะ ไม่สนพระแสงดาร์กเลเซอร์อะไรทั้งนั้น พวกมันบดหญ้าที่นี่แล้วก็ ทิ้ง นะระเบิดไว้ ราวกับว่าเป็นสงครามโลกสมัยก่อนที่ ระเบิดนี่มีอยู่ทุกที่ มันสแต็กหญ้าอย่างตั้งใจ นะ ขอเพียงมีหญ้าแล้วก็มีน้ำ พวกมันก็สามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้นะ พวกนี้ก็ยังไม่ถึงวัยที่สามารถ สืบพันธุ์ได้นะ หรือมีเซ็กกัน มันก็จะ สแต็กหญ้าอย่างสนุกสนานไปช่วงนี้ โอเค ไว้มาเจอกับพวกมันใหม่ พวกก้อนเนื้อหน้าขน